รถตู้ Ventury ราคาดีน่าใช้ไมล์แค่ 50,000 กิโลเท่านั้นค่ะคุณพี่คะบอกเลยนะคะคุณพี่ใครที่กำลังตามหาสเปคนี้อยู่ค่ะคุณพี่รถนางฟ้าสวยสุดๆเลยนะคะไปดูรายละเอียดกันเลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้กางเต็นท์มานำเสนอคุณพี่คะรถตู้นะคะ ตัว Luxury แบบน่าใช้มากเลย เป็น Toyota Ventury ค่ะคุณพี่ 3.0 ตัว G นะคะปี 2018.19 เลขไมล์วิ่งแค่ 50,000 กิโลเท่านั้นแนมวีสภาพรถสวยนางฟ้าสุดๆเลย และราคาตั้งขายเพียง 749,000 บาทค่ะคุณพี่คะสวยขนาดไหนคุณพี่เข้ามาดูกันใกล้ๆเลยนะคะ คุณพี่เดี๋ยวกางเต็นท์พามาชมรอบคันนะ ตัวนี้นะยังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะ เป็นรถสภาพแรกเข้าค่ะคุณพี่ ไฟด้านหน้าเป็นฮาโลเจนนะคะคุณพี่คะกระจังด้านหน้าที่เป็นโครเมียมค่ะ ป้ายทะเบียนกรุงเทพมหานครแล้วเรียบร้อยนะกรอบไฟแท้เดิมจาก toyota เลย ไฟตัดหมอกมีมาให้นะคะ แถมได้ล้อแม็กนะคะเดิมแท้จาก toyota เลย ตัวยางนะคะเป็นดันลอปค่ะคุณพี่คะเห็นไหมคะ ดอกยางชัดลึกอยู่เลยนะคะ ยางเป็นปี 2023 นะยางปีใหม่อยู่เลยนะคุณพี่นะ สภาพรถสวย เดี๋ยวกางเต็นท์ให้ดูนะ โครงสร้างรอบๆคัน หูกระจกด้านข้างเนี่ยปรับพับไฟฟ้านะคะ เป็นแบบโครเมียมด้วยค่ะคุณพี่ และดูโครงสร้างประตูบานด้านหน้าฝั่งซ้ายนะคุณพี่คะเหลี่ยมสารตัวน็อตนะ คมกริบชัดเจนนะจ๊ะคุณพี่จ๋าไม่มีรอยแกะไขเลย part เดิมของเดิมจากโรงงานการผลิตเลยค่ะคุณพี่สีไม่มีการทำมานะคุณพี่ขาภายในนะสวยมากๆเลยคุณพี่ขาจะได้เป็นเบาะหนังตึงๆฟูๆแบบนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะคุณพี่เดี๋ยวหนูจะพาไปชมนะคะคุณพี่อ่ะมาดูทางฝั่งประตูตรงนี้ จริงๆแล้วเขาเปิดได้ 2 ด้านนะคะเจ้าตัว Ventury นะ ดูจากโครงสร้างแล้วนะคุณพี่ขาขอบด้านบนนะคะรอยเม็ดอาร์คนะคะคุณพี่จากการผลิตจากโรงงานคุณพี่เรียงรายแบบนี้ รับประกันตัวรถคันนี้ไม่มีการพลิกคว่ำมาแน่นอนค่ะ โครงสร้างเดิมหมดสีไม่มีการทำนะ นี่ค่ะคุณพี่ขาดูแผงบานประตูตรงนี้นะคุณพี่ ตัว กันกระแทกคุณพี่ขาเห็นไหมคะ ยังอยู่ครบนะคะ ยางไม่มีการเสื่อมสภาพนะ ยังนิ่มๆนะยังไม่แข็งพี่เหลี่ยมสารตัวน็อตคมกริบชัดเจนค่ะคุณพี่บานประตูของเดิมนะคะ ไม่มีการเปลี่ยนมาค่ะคุณพี่ขาให้ดูโครงสร้างด้านล่างเลยนะคุณพี่นี่ฝั่งนี้นะ จะมีสติกเกอร์ที่เขาแปะมาให้ของเดิมจากโรงงาน ถ้าเขามีการทำสีมาจะพ่นสีทับนะคุณพี่อุปกรณ์โครงสร้างเดิมหมดเลยนะคุณพี่ขาและคุณพี่เห็นด้านในไหม นี่แค่แบบออเดิร์ฟเลยนะคุณพี่ ด้านในนะคะได้เป็นเบาะหนัง 3 แถวคุณพี่แถวด้านหน้า 2 ที่นั่งตรงกลาง 3 ที่นั่งและด้านหลังสุดนะคะ ก็เป็น 4 ที่นั่งเลยนะคะคุณพี่คะโอ้โหเลิศมากเลยจริงๆนะคะ แถมคันนี้เขาได้พรมกระดุมมาแล้วด้วยรอบคันนะคุณพี่นะอ่ะเต็นให้ดูนะคะ บานกระจกนะ part เดิมของ Toyota นะคะคุณพี่ไม่มีการเปลี่ยนมานะคะไม่เคยเปลี่ยนเลยนะคะคุณพี่เห็นไหมคะของเดิมหมดเลยนะคะบานนี้ก็เหมือนกันค่ะคุณพี่ด้านหลังนะคะเป็นกระจก part เดิมของ Toyota อันนี้ก็จะเป็นของเดิมเหมือนกันถ้ามีการแบบเกิดอุบัติเหตุอะไรนะมันจะเป็นกระจกแตกใช่ไหมแต่ของเราไม่มีค่ะคุณพี่โครงสร้างเดิมหมดเลยนะคะคุณพี่คะก่อไฟด้านท้ายค่ะคุณพี่ตัวนี้เป็นไฟฮาโลเจนนะคะคุณพี่ก่อไฟใสแจ๋วตัวนี้เห็นไหมคะไม่มีรอยแตกเลยนะคะตัวนี้เดี๋ยวเต้นเปิดให้ดู นี่ ปึ๊บ โอ้โห เปิดได้กว้างสุดเลยนะคะเดี๋ยวเต้นพามาดูโครงสร้างนะคะทางด้านท้ายนะคุณพี่ไฟแท้ไฟเดิมจาก Toyota ต้องเป็นไทยโคอิโตะเท่านั้นนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตตรงโช้คด้านหลังนี้ค่ะก็ไม่เคยมีไขนะคุณพี่คะรอยเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานนะยังอยู่ค่ะคุณพี่เหลี่ยมสันตัวน็อตคมกริบทุกตัวเลยนะคะจากด้านท้ายนะคุณพี่รับประกันไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะคะเรามี inspector ตรวจสอบคุณภาพรถกว่า 274 จุดแล้วนะคะคุณพี่คะรถคันนี้มือเดียวจริงๆนะคะถือว่าใช้งานมันน้อยมากๆเลยนะคะคุณพี่คะกรอบไฟทางนี้ก็ด้านเดิมนะคุณพี่คะไทยโคอิโตะเหมือนกันค่ะคุณพี่คะ นี่เลิศเลยใช่ไหมล่ะเดี๋ยวพามาดูอีกฝั่งหนึ่งคุณพี่ฝั่งด้านขวานะคะคุณพี่คะตรงนี้นะเหลี่ยมสันตัวรถนะคะรอยบุบลักยิ้มไม่มีค่ะคุณพี่สวยๆเลยกระจกฝั่งด้านนี้นะคะก็จะเป็น part เดิมจาก Toyota นะคะคุณพี่ค่ะไม่มีการเปลี่ยนมานะคุณพี่ติดฟินพานด้านข้างเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 80% ได้ค่ะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวเปิดทางฝั่งด้านนี้ให้ดู ประตูเปิดได้2ฝั่งนะเห็นไหมโครงสร้างนะคะตัวรางข้างบนค่ะคุณพี่เห็นไหมคะ ไม่มีรอยเคาะเลยนะคะจุดเม็ดอาร์คนะเห็นเรียงกันเลยค่ะคุณพี่ค่ะตรงนี้นะ ไม่มีการทำมานะคุณพี่ฝั่งด้านนี้เหมือนกันนะคะประตูทางด้านนี้ก็ไม่มีรอยทำมาเขาจะแปะสติกเกอร์ไว้ถ้ามีการพ่นทำสีเขาพ่นทับแน่นอนมันแกะไม่ออกนะคะคุณพี่คะภายในอย่างที่ให้เห็นแล้วว่าจะเป็น เบาะหนังสีดำมีที่พักแขนตรงนี้นะคุณพี่คะแสงไฟด้านล่างเนี่ยสามารถเปิดปิดได้นะนี่ นะอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินจะมีอยู่ใต้นี้นะคะคุณพี่มาครบเลยนะคะ ตัวนี้ได้แอร์ไมโครบัสด้วยนะคุณพี่นะ มาดูทางฝั่งคนขับทางด้านนี้เหมือนกันนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะเป็นแบบบุ soft นุ่มนะคะกระจกเป็นออโต้ทางฝั่งคนขับเท่านั้นนะคะและที่นั่งด้านในคุณพี่ค่ะอันนี้เดี๋ยวเก็บงานสปาเบาะกันให้นะคะเอาให้แบบเบาะตึงๆฟูๆเลยนะคะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวกางเต็นท์ขออนุญาตขึ้นไปสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์ดีกว่า อ้าวโอเคสตาร์ทเชื่องเดียวติดเลยค่ะคุณพี่ขาตัวนี้นะ เลขไมล์ 50,000 กิโลไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์ค่ะคุณพี่สวยมากๆนะเครื่องเสียงเนี่ยมีติดตั้งมาให้จากตัวรถแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ FM AM ได้นะคะ โหมดการเล่นอะไรต่างๆ เสียบ USB AUX ได้นะคะพี่ แถมคันนี้ได้เกียร์ออโต้นะคะ ถ้าถามเรื่องความประหยัดน้ำมันหนูบอกเลยว่าไม่ประหยัดนะ เครื่อง 3,000 นะคะคุณพี่คะแอร์เนี่ยเย็นฉ่ำถึงใจเลยค่ะคุณพี่คะก่อนออกรถเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนไส้กรองแอร์ให้ใหม่ด้วย ม่านรอบคันมีมาให้แล้วเรียบร้อย หลังโครงหลังคาใหม่กริบค่ะคุณพี่คะไม่มีรอยอักขระเลขยันต์การเจิมใดๆนะคะคุณพี่นะ อันนี้สวยเลยนะคะ มาเดี๋ยวเต้นมาเปิดฝากระโปรงด้านหน้าให้ดูนะคะคุณพี่ขาว่าสภาพตัวเครื่องด้านหน้านะคะจะใหม่ไหม อ่ะมาในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเต้นจะพามาชมตัวเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเป็นยังไง อันนี้สภาพเครื่องเดิมนะคะ แรกเข้าเรายังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดค่ะ เครื่องเดิมเลขโค้ดเครื่องนะ ตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนนะคะ สภาพเครื่องคุณพี่นี่ค่ะ กระดูกงูนะคะที่ว่าตรงตามสายไฟต่างๆ นะคุณพี่คะไม่มีเสื่อมสภาพนะคุณพี่จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่ก่อนออกรถไปกางเต็นท์เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่นะคะ โครงสร้างทางด้านหน้าเครื่องตรงนี้นะคะแผ่นเพจนะคุณพี่คะยังอยู่เหมือนเดิมค่ะคุณพี่แบตเตอรี่นะก่อนออกรถไปเต็นท์เช็ควันหมดอายุให้นะคะคุณพี่เอาแบตลูกใหม่กันไปเลยค่ะคุณพี่คะสภาพสวยมากๆเลย เดี๋ยวเต็นท์พาไปดูทางด้านหน้านะคะ ตัว หม้อน้ำด้านหน้าคุณพี่ค่ะว่าจะใหม่ขนาดไหนนะคะ มาดูเลย นี่ค่ะ ด้านหน้านะคะ ตัวพวกของเหลวที่อยู่พันด้านหน้านะคะ พวกน้ำหล่อเย็นน้ำปัดน้ำฝนนะพี่นี่ยังอยู่แบบ full เต็ม max เลยค่ะคุณพี่คะอุปกรณ์โครงสร้างเดิมคานด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวนะ คุณพี่เห็นไหมสภาพเดิมหมดเลยนะคะ คุณพี่น้ำมันเบรกน้ำมันเกียร์เต็นท์เช็คให้นะคะคุณพี่อันนี้คุณพี่เห็นไหมซีลทานมะพร้าวนะคะคุณพี่คะยังเป็นคนละสีกับตัวรถถ้ามีการชนหนักทางด้านหน้าเขาจะพ่นสีทับนะเหลี่ยมสารตัวน็อตนะทางด้านฝาด้านหน้าค่ะ คุณพี่คมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขนะคะ สภาพเดิมเลยนะคะ เห็นไหมคะ สวยมากๆเลยไม่มีบิดเบี้ยวนะ ฝั่งด้านขวาก็เหมือนกันนะคะ หัวน็อตนะคมกริบทุกตัวเลย ฝั่งด้านนี้เหมือนกันค่ะคุณพี่ซีลทานมะพร้าวคนละสีกับตัวรถนะ ถ้ามีการทำมาเขาก็จะพ่นสีทับนะคุณพี่ สวยมากๆ น่าใช้งานสุดๆเลย พี่ๆท่านไหนที่กำลังตามหารถตู้สเปคนี้นะคะ เป็นเจ้าตัว Toyota Ventury 3.0 ตัว G ปี 2018.19 นะคะรถแค่ 6 ปี แต่เลขไมล์50,000 สภาพสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะคุณพี่คะ และราคาเบาๆด้วย 749,000 นะคะ รอคุณพี่มาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้นะคะ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อหาทางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยค่ะคุณพี่ เดี๋ยวจะมีแอดมินคอยรอตอบคุณพี่อยู่ สอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้ากางเต็นท์จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่อะไรอีกนะ รอชมได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย